<laughs>
ทุกคนจำคลิปนี้ได้ไหมครับที่คอนเสิร์ตพัทยา ปี 2006 ครับ
อืม โอ้มัน
<laughs> ผ่านมาตอนนี้ 19 ปีแล้วจะครบ 20 ปีแล้วครับ
โอ้เหรอโอ้
ใช่ครับแล้วคลิปนี้พี่กิติขึ้นแจมกีตาร์กับพี่เสก
ไวมากไว
Loso แจมกันแบบมันหนักหน่วงมากครับพี่กิติ
เสกนะครับก็เชิญพี่กับแหลมบริสันไป
ครับ อ่าฮะ
อยู่บ่อยๆนะ
ครับแล้วทีนี้เพลง I Wanna Love You พี่กิติเป็นคน request ว่าครับว่าอยากแจมเพลงนี้หรือว่า
ไม่ ก็จะมีแจมบอกว่าพี่ผมแจมเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยแหละ
อ๋อพี่เสกเสนอมาให้แล้วพี่กิติก็ไปแกะแล้วก็แจม
ใช่ใช่ใช่ อยากจะแจมเพลง <laughs> ของเสกเยอะๆแต่เสกก็บอกว่าผมอยากเล่นเพลงสากล
อ๋อครับ อ๋อ อ๋อ
<laughs> เข้าใจไหม
เข้าใจเข้าใจครับ
บางทีแบบว่าเขาก็อยากจะแจมเพลงอะไรที่เขาไม่ได้เล่นอ่ะ
อืมอืม อ๋อครับ
อ่า
แล้วทีนี้พี่กิติก็เลยต้องไปแกะ I Wanna Love You มาก่อน
ก็เอามาฟังแล้วก็แจมเลย
แล้วสดเลย
สดเลยสดเลย
แล้วก็มีช็อตที่ผมชอบมากอยู่ดีพี่เสกมาเอื้อมมือมาโซโล่ด้วยกัน
อ่า
เมื่อกี้คุยกับพี่กิติบอกไม่ได้เตรียมเลย
ไม่เตรียมมาสดสด
พี่เสก feel สดเลย
อ่า
พี่กิติได้แจม I Wanna Love You ตอนนั้นคิดอะไรบ้างไหมครับ
คิดน้ำมันอย่างเดียว
<laughs> คิดว่ามันอย่างเดียว
เพลงของเสกเขาเป็นเพลงที่คนรู้จักอยู่แล้วไง
ครับ
เพียงแต่เราไปเสริมแจมกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืมแล้วมีเพลงอื่นที่พี่กิติแจมอีกไหมครับของพี่เสก
มีแต่พี่จำชื่อเพลงไม่ได้อะ
จำชื่อเพลงไม่ได้ส่วนใหญ่เป็นเพลงเร็วใช่ไหมครับ
เพลงเร็วเพลงเร็ว
น่าจะพวกพันทิปอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่มี ไม่รู้ต้องไปเปิดดู
อ๋อ ต้องไปเปิดดูแต่คลิปเนี่ย I Wanna Love You เนี่ยผมดูบ่อยมากแล้วพี่เสกถอดเสื้อเล่นแล้วแบบเล่นมันแล้วพี่กิติก็โผล่มาโซโล่
เหรอ รู้สึกว่าพี่รู้สึกว่าวันนั้นพี่แจมสองหรือสามเพลงอ่ะโอ้แต่คนเยอะมากสนุกด้วย
อืม อืมอืมโอ้งานพัทยางานใหญ่นะครับไม่น่าเชื่อนะครับผ่านมาจะ20
อ่า
ปีแล้วคลิปนั้นนะฮะ
พี่ยังเพิ่งจำเหมือนแบบเมื่อเร็วๆนี้เลย
โอ้ยจะ20 ปีแล้วพี่กิติ
พี่จำได้ว่าเออ20 ปีแล้วเหรออืม
ใช่ครับใช่ครับพี่กิติอยากฟังพี่กิติเล่นเพลงพิเศษอีกนิดนึงได้ไหมครับไม่ได้เตรียมนะครับ <laughs> จำไม่ได้โอเคไม่เป็นไร
จำไม่ได้ ต้อง ไม่ใช่ของพี่ต้องแบบมานั่งคิดอย่างเงี้ยพี่ไม่ชอบพี่อยากเฮ้ยได้ได้แต่เมื่อกี้ I Wanna Love You เพลงแรกที่จะเล่นเนี่ยก็คือต้องเพลงนี้ก่อน
ครับ ตอนนี้คือเหตุการณ์ปัจจุบันคือพี่เสกโดนตัดสินคดีคือ2ปี12เดือน20วันครับตอนนี้ทุกคนก็ให้กำลังใจพี่เสกกันเยอะมากนะครับแล้วก็พี่กิติก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ร่วมงานกับพี่เสกมาค่อนข้างบ่อยนะครับผม
เรื่องมันผ่านมาตั้งนานแล้วนะเนี่ยพูดนะ
อืมครับ
แต่ทำไมเพิ่งมาเข้าอะไรตอนเนี้ยโอเคก็ตามกฎกันแล้วกันทุกครั้งที่มาพี่ก็ติดตามว่าเอ้ยแต่ถ้าเราเข้าไปมันคนมันเยอะคนที่เข้าไปหาเสกแล้วอ่ะ
เยอะมากครับ
ที่จริงอ่ะพี่อยากจะไปหาเสกที่
ที่เรือนจำพิเศษมีนบุรี
แต่คราวนี้ว่ามันมีข้ออะไรเยอะ
ครับ
ไม่เพราะว่าเสกเป็นบุคคลสาธารณะไงไม่ใช่ว่าใครจะเข้าไปได้ก็ต้องมีการขอทางครอบครัว
ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับแต่ก็คิดถึงพี่เสกกันตลอดเวลาอยู่แล้วครับ
อ่า อ่า คิดถึงนะคิดถึงคิดถึง
พี่กิติผมอัปเดตข้อมูลล่าสุดครับตอนนี้พี่เสก Loso ได้ตำแหน่งนะฮะเป็นผู้ใหญ่บ้านข้างในแล้วครับกลายเป็นผู้ใหญ่บ้านเหนือกว่าพ่อบ้านไปแล้วครับ
ฮะ ผู้ใหญ่บ้าน
<laughs> จริงๆครับอันนี้ข่าวจากพี่เก๋เลยครับเขาโพสต์
เหรอ
Facebook ครับ
อ๋อ
ตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านคือแบบมีใครทะเลาะกันพี่เสกก็จะมาเคลียร์ให้ทุกคนรักกันอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนก็แบบจะเชื่อฟังพี่เสกเลยข้างในโอ้โหผู้ยิ่งใหญ่เลยประมาณนี้ครับทุกคนก็รักพี่เสกกัน
อ๋ออ๋อ ก็ งั้นดีใจด้วยนะเสกกลับมาเสกก็มาเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
ที่บ้านเสกด้วยนะ
<laughs> ที่บ้านพี่เสกด้วยเลยนะครับ
จะขอบอกกับเสกนะครับพี่ยังคิดถึงเสกอยู่แต่เพียงแต่ว่าเราไม่ได้เจอกันเท่านั้นเอง
ก็ยังใช้คำเดิมครับนานเท่าไหร่ก็รอครับ
ใช่
ครับผมประมาณนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนครับ
โอเคครับ